สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อชนคนเขมราฐนะครับเนาะวันนี้มาอัปเดตข่าวข่าวเรื่องเล่าวเกี่ยวกับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้น้องกลับถึงบ้านก็บ่มีคลิปบ่มีหยังออกมาเนาะครับเนาะก็มีนิดหน่อยออกมาแล้วก็ช่วงกลางวันน้องก็ได้พักผ่อนทั้งบ้านเลยนะครับบ่มีผู้ใดได้ถ่ายคลิปเพราะว่า เพิ่นต้องการให้เป็นเวลาส่วนตัวของน้องแล้วก็ครอบครัวเพราะว่าทำงานมาหนักหลายเดือนแล้วนะครับอยากให้เป็นเวลาส่วนตัวอีหลีบ่ให้มีผู้ใดไปรบกวนนี่ก็ขอชื่นชมนะครับคนที่เพิ่นอยู่หั่นเนาะบ่ว่าสิเป็นบ่าวโทนบ่ว่าสิเป็นป้านางบ่ว่าสิเป็น อ่าศรีสะเกษสร้างบ้านเองนะครับเนาะไม่มีใครได้ไปรบกวนนะครับขอชื่นชมครับพ่อชนขอชื่นชมในตรงนี้แหละครับบัดนี้มาเว้าถึงเรื่องบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทีมศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นก็ ดำเนินการไปได้หลายเติบแล้วนะครับ ส่วนกำแพงบ้านนะครับบางคนเอิ้นกำแพงบางเอิ้นบางคนเอิ้นฝาบ้านนะครับเนาะที่ก่อด้วยอิฐมวลเบานะครับเนาะบางส่วนบางที่ก็ ก่อขึ้นไปจนถึงไปจุหลังคาแล้วนะครับเนาะตรงช่วงคานหลังคา นะครับซึ่งตรงนั้นก็ไปเฮ็ดจุแล้วเพิ่นก็สิ อ่าไปเฮ็ด อิหยังก็ตรงด้านบนก็จะเป็นฝ้าใช่ไหมนะครับก็สิได้เห็นว่าต่อไปนี่สิเป็นลักษณะใดนะครับพี่น้องก็ตามลุ้นตามเชียร์กันให้ว่าอ่าหนังซีรีส์นะเฮาก็ได้นะครับเนาะแต่พ่อชนก็สิหาข้อมูลหานี่มาอัปเดตพ่อแม่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง สิ่งที่เห็นเลยก็คือ การทำงานของช่างเพิ่นนะครับ รวดเร็วทำงานเป็นแผนกทำงานเป็นระเบียบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ที่เห็นเลยก็คือมีขอบประตูขอบหน้าต่างนั่นบ่ครับเนาะ มันดูแล้วล่ะ ถึงถึงแม้พ่อชนจะบ่แม่นบ้านพ่อชนเองแต่พ่อชนคือดีใจว่า <laughs> คือดีใจว่าดีใจกว่าบ้านเจ้าของนะครับดีใจแฮงดีใจกับอีหลาน้อยๆอายุเพิ่งจะครบสิบเจ็ดปี ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ครบสิบเจ็ดปีบ่บ่กี่วันที่ผ่านมาก็ สามสี่ วันนี่แหละนะครับเนาะ เป็นเด็กน้อยอัศจรรย์ นะครับบ่มีผู้ใดคาดคิดหรอกว่าเด็กน้อย ตาดำๆคนนี้จะฝ่าฟันอุปสรรคมากมายตั้งแต่น้อยๆนะครับเพิ่นก็ขยันหมั่นเพียรแต่น้อยๆขยันไปร้องเพลงขยันฝึกหัดอ่าร้องเพลงตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนประถมที่ อ่า จังหวัดอุบลแล้วนะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลแล้วนะครับโรงเรียน บ้านนายูงนะครับขอเอ่ยชื่อโรงเรียนเพิ่นก็แล้วกันเพราะว่าเพิ่นก็สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนก็หลายครั้งเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง น้องก็สู้ชีวิตมาหลายจนมาประสบความสำเร็จ ในช่วงต้นปีนะครับในช่วงต้นปีประสบความสำเร็จจังไดประสบความสำเร็จในการ ได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ได้มาเป็น ตัวหลักเลยครับเอาง่ายๆคือว่าน้องเข้ามาแล้วน้องได้เป็นตัวหลักเป็นตัวชูโรงของ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับปฏิเสธบ่ได้ว่ามาชม วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวนะครับเนาะถามว่าคนอื่นบ่บ่ดีบ่ดีหมดครับดีหมดทั้งทั้งคณะเลย เพียงแต่ว่าน้องเป็นตัวชูโรงคนจ้างก็อยากจ้างน้องอุ๋งอิ๋งไปนำอยากจ้างวงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปก็ต้องมีน้องอุ๋งอิ๋งไปนำถ้าบ่มี เอฟ ซี แฟนคลับเอาเว้าง่ายๆกันถ้าบ่มีน้องอุ๋งอิ๋งไปเจ้าสิไปเมืองบ่ครับพี่น้องนะครับก็ไปคือกันแต่ว่าจะน้อยลงนะครับบางคนก็ไปบางคนก็บ่ไปจังซี่นะแต่บาดนี้พอที่มีน้องเข้ามาบาดนี้ถามว่ามันดีขึ้นขนาดใดดีขึ้นมากจนผิดหูผิดตาเลยนะครับหลายๆคนก็อ่าชีวิตการงานชีวิตการงานการเงินดีขึ้นนะครับในในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอามาเว้าเรื่องบ้านน้องนะครับเนาะบ้านน้องก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นในภาพที่บ่าวชนขึ้นไว้เอ่อพ่อชลขึ้นให้เบิ่งนี่นะครับอย่างที่เห็นก็คือโอ้เบิ่งแล้วก็ปลื้มใจพี่น้องเอ้ยเร็วขนาดเร็วขนาดบางคนว่าเอ่อสิ้นปีนี้ก็แล้วละมั้งก่อนสิ้นปีนี้ก็ได้ขึ้นบ้านใหม่แล้วมั้งบางคนก็ว่าเฮ็ดให้แล้วได้สร้างอ่าให้แล้วก่อนปีใหม่นี่สิได้ขึ้นอ่าบ้านใหม่ใส่ปีใหม่พอดีเลยทำบุญ บ้านปีใหม่พอดีเลยจังซี่นะคืออันนี้ก็มันก็ตามสัญญาแหละครับพี่น้องสัญญาเพิ่นไปอ่าจบอยู่ที่เดือนเมษายนนะครับไปทำบุญใส่เดือนเมษายนก็สิเป็นหยังเพราะว่าหยังเพราะว่าอ่าเดือนเมษายนสงกรานต์ก็เป็นปีใหม่ของประเทศไทยนะครับเป็นปีใหม่ของไทยเฮาพี่น้องไทยเฮานี่ปีใหม่คือสงกรานต์สงกรานต์นะครับเนาะอ่าส่วนปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหรือว่าวันที่หนึ่งมกราคมนี่อ่าเป็นปีใหม่สากลนะครับของของเฮาจริงๆนะเป็นอ่าช่วงสงกรานต์นะครับเนาะโอเคครับกะจังประมาณนี้แหละครับพี่น้องอย่างที่เห็นนี่แหละอ๋อเอ่อข้าวในนาข้าวก็เริ่มเขียวงามส่วนน้องดุกดิกน้องโดโดโดก็เล่นหยอกกันซุมื้อนะครับแต่ว่าพ่อชลก็บ่ค่อยได้เอาคลิปมาลงเอาภาพมาลงให้เบิ่งดอกครับเพราะว่าหยังเพราะว่าอ่าบางครั้งก็เกรงใจเจ้าของเพิ่นนะเจ้าของคลิปเจ้าของภาพเพิ่นนะครับเพราะว่าเอาของเพิ่นมาดูก็เกรงใจเพิ่นนะครับเอามาเล็กๆน้อยๆพอได้เล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าว่าอย่าถือกันเว้าน้องหัวม่วนกันไปกับพ่อชลนี่แหละนะครับบ่ต้องไปซีเรียสโอ้ยพ่อชลเอาหยังมาเว้าเนาะบ่มีภาพบ่มีคลิปให้มึงคือเขานะครับก็อยากเอาลงอยากเอามาให้พ่อแม่พี่น้องมึงล่ะครับแต่ว่าบางครั้งเอามาแล้วก็เกรงใจเจ้าของภาพเพิ่นบางครั้งเอามาบ่อันนี้บ่ถูกต้องบ่อันนี้อ่าก็เกรงใจพี่ยูเพิ่น <laughs> นะครับเนาะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่เข้าใจอ่าพ่อชลคนเขมราฐนะครับเนาะอ่าก็อยู่นำฮั้วนำสวนในช่วงอ่าหน้าฝนนี่มันมีความสุขอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องอ่าต้นไม้ใบหญ้าจะเขียวขจีนะครับแต่เสียอย่างหนึ่งก็คือหญ้ามันขึ้นหลายมันขึ้นเร็วมันได้ตัดดุนะครับเนาะมันรกบอกง่ายๆมันรกนะพอแต่รกปึ๊บก็มียุงมีนี่เข้ามามันก็อ่าบอกง่ายๆก็เป็นตาย้านนั่นแหละนะครับบางคนบ่แพ้ก็บ่เป็นหยังแต่แต่พอชลนี่แพ้แพ้แรงนะครับเนาะแพ้ยุงก็ วันนี้นะครับบ่ฮู้ว่าน้องสิได้ไปกินเลี้ยงนะครับ กินเลี้ยงปิดวงนะครับ อยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหมตัวนี้ก็อ่าพ่อชลก็บ่ทันฮู้นะครับเนาะเพราะว่าเห็นอ่าพี่กรรชัยเพิ่นลงคลิปว่าอ่ามีเมื่อวานนี้มีทีมอ่าโต๊ะจีนเพิ่นเอาโต๊ะมาลง สี่สิบ โต๊ะเนาะครับเนาะ สี่สิบ โต๊ะที่โดมอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพิ่นจะมีการกินเลี้ยงอ่าปิดวงกันมื้อนี้นะครับเนาะก็บ่ฮู้ว่าน้องสิได้ไปบ่ครอบครัวสิได้ไปบ่นะครับเพราะว่างานน้องก็หลายนะครับน้องอาจจะได้พักวันสองวันนี้แหละครับพี่น้องนอกจากนั้นก็สิได้วันที่ ยี่สิบ นะครับก็จะเริ่มมินิคอนเสิร์ตแล้วนะครับมินิคอนเสิร์ตจากวันที่ ยี่สิบ ไปถึงสิงหานะครับปลายเดือนสิงหาแทบจะไม่มีวันพักเลยนะครับ ผมนับแล้วประมาณ สี่สิบ งานนะครับ <laughs> เต็มเต็มมันยัดนะครับซ้ำบ่ได้พักพี่น้องแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งน้ำขึ้นให้รีบตักนั่นแหละมีเวลามีโอกาสก็ต้องไขว่คว้าอ่าก็ต้องเก็บต้องกำเอานะครับบ่แม่นว่ามีเวลาแล้วก็อ่าทิ้งโอกาสไปมีโอกาสก็ก็ก็รับเอาโอกาสนั้นเข้ามาแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะก็อ่าชื่นชมบอสโจชื่นชมอ่าทีมงานผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เพิ่นอ่าบริหารงานได้อย่างดีเยี่ยม และก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในปีนี้นะครับแล้วก็มีงานมินิคอนเสิร์ตต่อเนื่องไปจนฮอดปลายเดือนสิงหาคมนะครับสุดยอดครับศรีสะเอ่อบ่แม่นศรีสะเกษสุดยอดครับอ่าบอสโจแล้วก็ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมก็บ่าวอ่าบ่าวเพิ่นน่ะสิหลงสนอยู่แล้ว <laughs> อยู่เรื่อยเฮ็ดสองช่องลืมนะครับพ่อชลก็สิขอบคุณขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อชลนำแน่นะครับเนาะคลิปนี้พ่อชลลาไปก่อนสวัสดีครับ